ไปเด็กๆไปเที่ยวไป ไปไปเที่ยว เออ ไปแล้ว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  ดีใจหลายได้พาไปเที่ยวไป ย่างไปบ้านน้องนะคะ พอดีว่าพี่ๆน้องๆมาเด้อ โอ้โหคือปวดขาเนาะ ไปลูกไปแลน มันแดดเด้อนี่ น้ำหนาเลยถ้าบอกไปเที่ยวนั่นไป อ่ะคือว่าไปล่ะมูจักทางบ่ไป น่ะพี่ใหญ่ไปแล้วน่ะ ลิลลี่ บ่มาอยู่นั่นบ่เตี้ยบ่มาบะ นี่มาพาไปเบิ่งผู้สาวเจ้าหลอย ผู้สาวมาได้ไปเล่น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 น้ำหนาเล่นน้ำหนาไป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 นั่งอินนั่งอ้วนนี่ไปย่างน้ำหนาไปเลยไปเร็วเด็กเด็กนี่ ไปแล้ว เพิ่นอ้วนหลายเพิ่นย่างบ่ค่อยเป็นเลยปานนอนแล้ว <laughs> ปานนอน ฮะ ไปไปแลน เจ้าของน่ะอ้วนกว่าหมู่นี่ ไปแลนนั่นน่ะเออ My family is coming ไปแลนแลน ฮอดแล้วฮอดแล้ว ไปจีหน่อย ฮัลโหล ผู้ใดนี่เฮ้ยนั่นมีหมูเฮ้ยมีหมูเห็นบ่นั่น มีเพื่อนเห็นไหมนี่ เฮ้ยชื่ออะไรมันชื่ออะไรตัวนี้ป้า
ชื่อฮารุ
ชื่อฮารุเอ้ยเจอกันแล้วบัดนี้เจอผู้สาวแล้วเฮ้ยอย่าเฮ็ดให้เขาท้องเด้อฉันรับผิดชอบได้ อืมดังนี้ก็คือนอนนี่เฮ้ย อือหือ เอามอเตอร์ไซค์มาอีกสองคัน อ้าวนี่ซื้อรถคันใหม่อีกแล้ว อีหยัง กี่คันแล้วรถสุเจ้านี่ เฮ้ยบักนั่นเฮ้ย บักน้อยๆนั่นเฮ้บักน้อยๆเด้อเฮ้ย บักคีเดอร์ซื้อใหม่อีกแล้วหนึ่งคันเพิ่มเติม รถกี่คันแล้วรวมทั้งหมดนี่สุเจ้านี่ฮะ ไม่ไปสิบคันเลยบ่ ซื้อหยังกระเดียกระดอแต่เหรอ ป้ายชลบุรียังป้ายแดงอยู่เลย นี่บันรถอะไรอ่ะองค์หญิง รถอะไรวะป้าไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จักนั่งคันไหนมานี่
นั่นคันนี้
หืม นั่งคันนี้เหรอ อ๋อนี่เป็นรถไฟฟ้าเหรอโอ้มันวิ่งถึงนี่เลยเหรอ
เคย เคยเห็นใน
ราคาเท่าไหร่นี่
ไม่รู้ว่าต้องถามลุงตะวัน
เหรอต้องถามลุงตะวัน ขนสมบัติมาเพียบจะมาเปิดโรงงานเหรอสัน อ๋อวันนี้เก็บถ้วยชามไว้ทำอะไรลูก ฮะ
ออกกำลังกาย
สวัสดีค่ะ ปอสุเจ้าพังเฮ็ดหยังนี่น้ำก็บ่มี สมบัติพัฒฐานเฮ้ยอย่าทิมด้วยเสื้อผ้าค่อยนะ เอาเฮ้ยเขาทิ้งเสื้อผ้าแล้วแล้วเหรออันนี้จะขนกลับไปบ้านเรา สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะโอ้ยคนดังมาเว้ย <laughs> เฮ้ย คนนี้คนดังนะคะนี่คนติดตามเป็นล้าน
โอ้ย เหลือแต่มันเลย
เฮ้ยคนติดตามเป็นล้านเป็นไงอ่ะ โอ้ย ปอเดี๋ยวก็สวย ทำตาสิบแปดชั้นมาเหรอปอคือเป็นไอ้นี่ โอ้ยอย่างหัวเด้
ไม่ใช่ไปกาเบอร์เจ็ดมา
เหรอฮะบาอะไรบาเจ็ดเบอร์เจ็ดวะบาทาเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้
ไปกาพักพี่เต้มาหัวรู้ก็เลยเป็นอย่างนี้
ย หัวรู้ มีโอ้ยลูกคอยดำคีรีอยู่ เขาจะเปิดโรงงานอีหลีบ่ ฮะ สวัสดีครับอาม่ามาไหม อาม่าไม่ได้มาเหรอ อ๋อ สมบัติพัฒฐานบดบาทนี้แม่มึงเอ้ยที่เรียกรอแท้ โอ้ย
ของแท้บ่
คือแต่งตากันโดยสิ้นเชิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย ลูกฮีตามฮีนะนี่ ปออีหยังนี่ต้องมาเก็บขยะให้ไหมนี่ฮะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอโอเค ทำให้สะอาดสะอาดเด้อ น้ำก็ยังไม่มีนะปั๊มมันเสีย
ปีเตอร์ลงไป
ไปมา
ปั๊มมันไม่เป็นไรแต่ว่าระดับน้ำมันอยู่ต่ำเกินไป
อยู่ต่ำเกินเหรอฮะ
เอออันรัวเลย
โอ้มันลึกเกินทำไงอ่ะเอาแนวอุดไว้ตัวสั่น บ้านมันแนวขายลูกชิ้นก็อยู่นี่
ต้องก็ต้องเพิ่มเหรอ
เนี่ยพ่อ เอา ปั๊มน้ำไม่ได้ โอ้สมบัติพัฒฐาน
หมอเลย อยู่ต่ำเกินไปแม่เดือดสายไม่เออ
จิตแสงเดือดสะอยู่ตั้งรถเลย จะตุเดือดสะมันโดนเลย
หืม โอ้โธ่
ไม่ดังเลย นี่ยางไว้หมดยางไปเหอะ
อืม เหมาะช่างเหรอ อ๋อรถคันนี้ป้ามารถคันเก่าไปไหนเลย
ฮะ
ฮะมี ซื้อรถคันใหม่ราคาเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอโอ้โหตายแล้วมึง <laughs> กูจะหัวเด้วะ
แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่ให้ตังค์แล้วเหรอ
โอ้
ทำไมเรามาแล้ว
น้องสาวคอยโอ้ย
บอกแล้วอย่าเก่งกับผัวเป็นยังไง
บอกแล้วจะเก่งกับผัวไป นี่ผู้ใดนอนนี่ โอ้โธ่ This is my family
เออ
กินอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นวงล้ออย่างนั้นอ่ะ
สาเหตุของคุมตาดำคือ ไป ผัวรู้ว่าไปเลือกพรรคพี่เต้เขาอนุญาตให้มีผัวสี่คนในเมืองพักนี่นะ
แม่มาเต้ยมาน้อยหามีห้องหลังมาเต้ยด้วย
อันนี้ไม่แงงเงาเงา
งานนี้
เออไปนอนไหนอ่ะก็รู้เนี่ย
งานนี้ด้วย
จะลุกบ้าเฮ้ย
นะคะ
ทะเลาะกันเถอะครับ
มาน้อยอยู่ในนี้ด้วย
ทำให้ถูกกฎหมาย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
ทำให้ถูกกฎหมาย
ไหน โอ้ยลูกข่อยก็ไปอาบน้ำอาบท่า
บ่รู้ล่ะถูกกฎหมายบ่ถูกกฎหมายบ่รู้ล่ะแต่ถูกใจกูแท้ๆล่ะถ้าสี่คนน่ะ
มองนะตาม ตามตามขนาดโอ้ยตามพี่เล็ก
ฮะ
หื
ห้องลับเหรอ
เออ
ไม่อย่างลูกฮะอยากได้อย่าง
นั่นน่ะ
ลูกข่อย
ไม่ยัง
นั่นก็ยกลงมาเลยก็ได้
เพราะว่าตัวนี้เขา
เขานับแล้ว
เขาแพ็คไว้เบิดเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มานี่ เอาเขาขึ้นเขาสิบ่นับเด็กจังไดเขาว่า
เลยเจอ
เขาขึ้นเงินกูแล้วเขาก็ต้องนับตัว
แต่สมองในอะไรช่วยนะฮะ
นะ
ฮะ
ตัวนี้คนนับได้ประมาณ ร้อยสิบหก
ตัวไหนร้อยสิบหก
โอ้เสื้อผ้า
ไม่จับ
โอ้จะสีใส่บ่ได้นำเขาดอก
แม่คะอย่าปิดแข็งแรงที่เห็นไหม
อืมเสื้อผ้านะเขาจะนำไปขายนะคะ
มันก็เลยเสียไปเห็นไหม
อืมเสื้อผ้างามๆ
มันเป็นรอยเลย
ไม่เหมาะกับเรา
หรอเอออย่าปิดแข็งแรง
หัวนะโอ้ยแปะให้ซื่อๆก็คงใส่บ่ได้ดอก
ถ้าไม่ปิดแข็งแรงมันก็จะหล่นโดนผ้าแม่ไง
มันคืออะไรอ่ะจียูป้าลองซีมหน่อยสิ ได้ไหม
มันคือท่อเยี่ยว
วาย
ไม่ใช่มันคือเป๊ปซี่
ไม่สิ มันคือเป๊ปซี่อย่าไปกินเยอะนะ เออกินน้อยเดียวพอ
มันคือฟังเจ้าดอก
อ้ายหลุยหามึง อืมความมึน อ๋อเธอเอาเจนมามาอยู่นี่เลยเหรอ
ใช่
เอามาแต่ไม่สัน
กูเป็นคนว่าง
เป็นคนว่าง
ป้าน้อยไปไหนมา
ไปถ่ายคลิปสิงาน
ไม่ต้องขึ้นกองเสื้อผ้าลง
อืม
เช้าเลย
อ๋อไอ้นั่นกันเลยว้าโถ
เอง มาอีก
โอ้ย
ดีพ่อเอาไปเลี้ยงไหม
ไม่ไหวอะ เรียกมาเนี่ยกับพวกแห้งเลย สิพามันไปอาบน้ำอยู่นี่ ตัดผมแล้วอาบน้ำมันนี่มาก็ได้
ไปเลยไปอยู่กับเขาเลย
ดูหมาเขานี่หมาในเมืองกับหมาบ้านนอกเฮ้ยดูดิสีมันอ่ะ
เออไอชานเยอะไปเลย
น่ะหมาในเมืองมันเป็นอย่างนั้นน่ะเอาใส่แล้วลูกคอย เอ้ยตามมา
เอาออฟอันนี้มันไม่มีน้ำตาลเหรอ
เอาบักใจลอยไปใส่ปะ
ดูเขากำลังตักอยู่
หึ
เขากำลังตัด
นี่ผู้สาวผู้สาวใจลอย
รู้แล้ว
ผู้สาวบักใจลอยเด่น
มันต้องมีน้ำตาลด้วยนี่
เนี่ย
หึ เอาใจลอยไปไหน
เนี่ย
ตัวหนึ่งไปไหนอะ ไอ้ไอ้ไอ้ใส่ละลูกคอยไปใส่ เอามันหายตัวหนึ่งได้ลูกคอยดินี่
ไปบ้านหรือเปล่า
มันฮะ มันไปบอกทางบอก เอาก้อนกูได้ไกล เอาลูกคอยหายตัวหนึ่ง ประมาณละก้อนที่ดอ กูตามหา ตามหาลูกก่อน มันไปใส่วะ
เอามาเอาต้องฮะ
เฮ้ยหวังว่าจะไม่ออกข้างนอกบ้านนะ
มาน้อยฮะ
คะ
มันนั่นน่าเจอแล้วมันน้อย
ไหนมันมีสองตัวนั่ง เอาพูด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 แลนอยู่พูด เอ้ยเฮ็ดเด็กตกใจเนาะเด็กน้อยซึม
น้องบัง ไอ้น้องบัง
อ๋อโถ
ไอ้น้องบัง
โอ้เอามอเตอร์ไซค์มาสามเครื่อง
ไอ้น้องบัง
หนึ่งสองสามสามคัน
ผัดที่สี่น้องบัง
อ๋อ แล้วก็เอารถคันนี้มาอีกหนึ่งคัน โอ้ยบ่มีมองยางเลยบาทนี่
เฮ้ยอย่าทำดิเตี้ยอย่าทำดิเตี้ย
เออ เอามอเตอร์ไซค์มาสามคัน คันนี้ของไผ่เนี่ย
ของยาต้อย
ของยาต้อยใช่ไหม มาใหม่อีกแล้ว
ของยาต้อยสองเครือของยาต้อยสอง
สมบัติพัฒฐานเยอะจัง เล่ๆไปลูก เดี๋ยวป้าน้อยกลับบ้านก่อน นี่ที่ปูพรมนี่ ถ้าจะทำโรงงานจริงๆก็ทำข้างบนก่อนแล้วก็คราวนี้เขาจะมาตีนี่ นะคะ ทำตรงนี้ไปก่อนเพราะตรงนี้มันมีเพิงเนาะ อันนี้ชุดก่อนนี่แหละมาดามพูนี่แหละคือคุมงานนะคะ ก็คือว่าให้ช่างมาทำเนี่ย ตอนนั้นเขาเอาราคาไม่แพงอันนี้คือทั้งหมดนี่นี่นะ เฉพาะเนี่ยแปดหมื่นตอนนั้นมันถูกเหล็กมันถูกอยู่นะคะแปดหมื่นนะคะ แต่ทำไม่ดีเราก็ต้องมาล็อกนี่ให้ ช่วงหนึ่งอะ คือ ล็อกคือเสามันไม่ไม่เสมอกันมันโยก มันคือแบบโยกวูบวูบวูบเลยครับ
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
จ้ากลับบ้านแล้วไม่อยู่ล็อกดื้อ สู้ไป
ใครอะ
อะไร
ใครอะ
อะไรครับ
ใครอะ
ไม่มีใครล็อก นี่ปั๊มน้ำใช้ไม่ได้เลย ยังหา จะต้องดูปั๊มน้ำก่อนนะว่ามันยังไงนะคะ หรือว่าจะ หรือว่าจะ เอ่อเจาะใหม่ก็ยังไม่รู้นะคะ ไปลูกเรากลับบ้านก่อนพาไปอาบน้ำก่อนเด้อ ตัดผมอาบน้ำวันนี้ ไปไป เกโยแม่แม่ป้ากลับแล้วเด้อ ไปลูกเรา วันนี้รีแลกซ์ที่บ้านนิดนึงนะคะกลับมาจากทำงาน เพื่อสังคมเนาะ จะพาลูกค่อยอาบเออตัดตัดผมก่อนสามตัวเนี่ยตัดผมก่อนมันเริ่มร้อนแล้วนะคะตัดให้หล่อๆเลยวันนี้ ใจลอยบ่ไปเฝ้าผู้สาวบ่ <laughs> ช่วงนึงไปเฝ้าผู้สาว <laughs> บักนี่หน่อยนี่ไปเฝ้าผู้สาวไหม ปานนี้บ้าไปใส่ลูกเฮาไปใส่หายเศร้ามาเห็นเพิ่นนั่งเฝ้าหน้าประตูใจง่ายอยู่ กระดิกกระดิกกระดิกอยู่แน่เขาอ่ะ ชวนกลับบ้านไม่กลับ ทิมแล้วเนาะไปไปไปลูกลูกเล่นวิ่ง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 ไปเออเออเออ ไปวิ่งวิ่งมันร้อน เออกลับบ้านเรา จะทำความสะอาด จะทำให้มันดี ไปกลับบ้านเราลูกเอ้ย หอนไร ตัดผมมันไม่แล้วก่อน ไปเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดผมเอ้า เพิ่ง เมื่อวานนี้เองรถน่ะ มันก็แห้งแล้วแท้ โอ้ บักวอคาโดข่อย เดี๋ยวต้องเอานั่นมาชุ่มเพิ่มเติมก่อนนะมันมันชุ่มไม่ดินเนี่ย เออชุ่มอยู่ เดี๋ยวค่อยลดนะคะข้าแต่ไปงานสังคมผู้นั้นผู้นี้ เบิ้งแต่สวน <laughs> สวนสวนแห่งคีรีอยู่ไหม เบิ้งบักพริก เบิ้งบักพริกข่อย คือสีเหี่ยวเนี่ยบัดนี้ คลิปนี้มาดามมาโพขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพิ่งทำความสะอาดเมื่อเช้า เอ้ยเมื่อวานเมื่อวานไม่ใช่เมื่อเช้า ไปในห้องน้ำห้องน้ำตอนนี้ก็คือ ให้เขาใช้อยู่นะคะ หมายถึงว่าครอบครัวมาไม่มีห้องน้ำห้องน้ำไม่พอใช้ได้เลยค่ะ